บทที่ส6บหพัเทกะรัตคาถาอาติตังนันนวาวะคเมยะนปะติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกกปังตังวิธามะนุภร,รูไฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปรุโปร่งเธอ อาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาฮีโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปินอโหรัตตะมาตันทิตังตังเวพัเทกะรัตโตติสันโตอาจิกคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแลบที่สิบเจ็ดอภินนะหะปัจจะเวกขณะปาถะชราธรรมม,มหิชลังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรมมหิพยาธิธิอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหิมรนังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจกต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมมสะกัมหิตกรมมทายาทากรมมโยนิกรรมพันทุกกรมมปติสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นคู่ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามีกาลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจักเวกขิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเธอ